อจ้ามากินยำเล็บมือนางกับแม่ไหย่น้อยนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานรสชาติสะใจนะคะ เล็บมือนางเฮ็ดเองแท้เองขาวๆน่ากินมาก มาเด้อสุผู้สู่คนเนาะ มาเด้อกินข้าว กวนเพิ่นว่าระวังมันสิล่มลงมากองเธอ ฉันสิเป่าไปจักหน่อยมันก็สิล่มว่าซั่นลีลาเด้อ พ่อใหญ่กินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ กับมันฝรั่งต้มแล้วก็ ซอสไข่ แม่น้อยก็กินมันฝรั่งของพ่อใหญ่พ่อใหญ่ใหม่เอามาให้ แซ่บๆยำ ดูกันอีกครั้ง น่ากินไหม ยำเล็บมือนาง ถ้าจะตั้งเอาแต่แม่น้อยก็จะเป็นพ่อใหญ่นะคะ วันนี้ก็ดูกันทั้งสองฝ่ายแล้วกัน
You talk with. Smaka. Potatoes.
ก่อน ยำเล็บมือนาง ทำยังไง ยำมาไกลๆเดี๋ยวไปเห็น เนาะ แซ่บ กด
Yes.
Chicken food.
Mm.
อูตอนเบียน
Mm.
ถามมาไปอีหยัง ตีนไก่ไล่กระดูก <laughs> Chicken food เพิ่นว่า แปลตามศัพท์เพิ่นว่าเขาเอิ้นบ่เป็นเนาะ
Det är nagel.
เขาทอบดอัน มันฝรั่งก็แซ่บๆ ทำแด ทุกคน
Smakar.
ว้ายเข้ากันจัง <laughs> เข้ากันจัง อ๋อ ครับ จะวันแม่จะวันใด บ้านแม่ไหย่น้อยก็เหมือนเดิม ทำทุกวันเหมือนเดิมปกติพอไงว่ามีโรแมนติกมันเติกหรอค่ะ กินเหมือนเดิมอยู่กันแบบเหมือนเดิม แล้วบอกว่าเธอจะเอาแต่วันสำคัญวันเดียวที่มันโผล่มาเลยว่าฉันว่า ไหนว่าเออ แมน
Ja?
พอตะแคว
Ja.
ทุกๆวันเป็นวันสำคัญได้หมดใน365วันเนาะ กินสลัด แซ่บไป กรอบ ผักพ่อใหญ่ปลูกอันนี้ผักชี Little bit.
Big.
I think maybe long time now.
I can take off this.
From under. บอกเพิ่นว่าผักสลัด เริ่มขมละ สงสัยมันโดน แบบว่า มันใหญ่โดนแห้งนะ ต้องกินซ้ำ กำลังออกใหม่ๆมันยังแสบ ผักสลัด ลูกทัว กลมๆมานี่ อกแอตตาสนับเดอะเบสเตกอด
Mm.
จำนี่ฮอบอกอม เยตกูได้ นี่หน่อยซ้ำพ่อใหญ่ปลูกข้างบ้านนะพอดีกิน มันฝรั่ง คำใหญ่ๆ นี่เลยเน้นๆ พี่น้อง มาเบิ่งค่อยใกล้ๆนี่ นี่ นะ
Cannot eat. You bara look.
เพื่อนคอยเนาะ เพื่อนว่าเขาไม่ได้กินดอก เขาเบิ่งได้ซื่อๆใช่ไหม สโกน
Ja.
ก็เริ่ม โอเคแฟนตาเนสตัน ตอนนี้ กล้ากินข้าวเหนียว <laughs> ได้ยาดีจากอเมริกา ไม่กลัวเลย มาโลดบัดนี้ทองใส่ข่อย
Ja, okej.
สโกล
Okej, ครับ
แซ่บเวอร์สะใจ มันต้องกินคำใหญ่ๆจังเสีย ว่ายตักจังไดคือบ่อยู่ซ้อนแต่ซ้อนพ่อใหญ่โลลันกี่ทีแท้
Åh jävlar.
เห็นสีขาวๆอย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ เผ็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวสิเน้นๆให้ถ่ายคลิปนะคะ นี่ เผ็ดแต่แซ่บ ขอชิ้นนี้แล้วกันชิ้นใหญ่ๆ
Potatis. Kom, jo, kom.
ก็เลย
Serven på dig. It's good. Mycket.
อีกคำหนึ่งพี่น้องก่อนจะปิดคลิป เดี๋ยวจะนั่งกินเหล้าดื่มไปสองคนตายายแล้วนะจ๊ะ ดูกันหอมปากหอมคอ อืม เที่ยวจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ